ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นเหล็ก RB8 นะฮะ RB8 เป็นเหล็ก3 หน RB8 นะครับ ซึ่งความยาวทั้งหมดก็คือ4 เมตรนะพี่น้อง จะเป็นการผ่าครึ่งเสาบากทั้งหมด 25 เซนนะฮะจาก บากบนลงมาหาล่างนะครับผม 25 เซนเพื่อให้ลูกค้าต่อไม้ฮะเจาะน็อตไว้อยู่ที่2ลูกนะครับผมน็อตขนาด4 หุนครับผม4 หุน น็อตเสา4 หุนใส่ได้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับผม หายหน้าหายตาไปนานเลยเนาะก็มัวแต่ทำงานครับผม ไม่ได้มีเวลาลงคลิปเลย ก็วันนี้ครับผมลูกค้ามาสั่งออเดอร์ใหม่นะครับผม เป็นลักษณะการต่อเติมนะฮะ ต่อเติม ข้างบ้านแต่ว่าใช้เสาทั้งหมด9ต้นนะ ใช้เสา9ต้นถือว่า เหมือนทำบ้านใหม่เลย ลูกค้าบ้านลูกค้าใหญ่มากครับผม เขาสั่งไปต่อเติมนะฮะ9ต้นครับ เป็นลักษณะทรงโมเดิร์นครับผมแต่ว่า จะทำ เป็นโครงไม้บ่าไม้นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นเหล็ก RB8 นะฮะ RB8 เป็นเหล็ก3 หน RB8 นะครับ
Okay.
ซึ่งความยาวทั้งหมดก็คือ4 เมตรนะพี่น้อง หน้า6ครับ ก็สามารถทำได้นะทำได้ครับถ้างานไม่เร่งนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบ่าวแม็กนะฮะ บ่าวแม็กไม่หลอกลวงใครเขาทำอะไรกัน ตอนนี้บ่าวแม็กก็กำลังทำการทาน้ำมันนะ หน้าที่ประจำของบ่าวแม็กนะฮะทาน้ำมัน ก็นี่ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดต ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า นู่นครับกำลังอัดของกองไว้ครับผมเนี่ยอันนี้ก็งานสั่งครับผม ช่วงนี้กำลังใกล้ออกพรรษาครับผมก็เริ่มงานก็เริ่มหนาขึ้นมาแล้วครับผม ตอนนี้บ่าวแม็กก็จะทาน้ำมันนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กมาใส่แบบเลยนะครับผม ตัวที่เป็นลักษณะพิเศษนะครับเป็นลักษณะคือบ่านะครับผมจะทำเป็นโครงไม้เป็นโครงบ่านะฮะ วันนี้ก็จะเข้า2ต้นนะผมเช้านี้2ต้นคือ แม่แบบ2แบบตัวนี้นะฮะแล้วก็จะหล่อท่อ30นะฮะ30คูณเมตรนะฮะอีก2ท่อ
Okay.
รอ2คนครับผมต้อง เซฟประหยัดเวลาด้วยนะครับ เผื่อมีลูกค้ามาสั่งของเราจะได้ไปส่งของได้ทันนะ อ่ะแล้วนี้มาดูบ่ากัน บ่าของเรานะฮะ จะเป็น บ่าพาครึ่งนะพี่น้องนะครึ่งเสานะฮะ เพราะว่าลูกค้าจะไปต่อไม้ข้างบนเพราะว่าจะต่อลักษณะ ถ้าจะเป็นบ้านนะจะต่อข้างบ้านคือต่อลักษณะออกมาเป็นไม้เหงียนข้างบ้านอีก step หนึ่งอีกพักหนึ่งนะ
Okay.
ก็ลูกค้าว่ามีไม้เยอะก็เลยจะใช้ไม้ในการต่อนะครับ แล้วเราก็ต้องบาก อาเส นะบากอาเสไปด้วยนะเผื่อเขาจะใส่ อาเสเข้าไปรัดคอเสาทุกต้นนะครับ นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการดัดให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบ่าต่อไม้นะบ่าครึ่งหนึ่งนะบ่าครึ่งหนึ่ง25 เซนลูกค้าฝากไว้25 เซน แล้วก็ตัวนี้บ่า14ครับผม14 เซนนะฮะลูกค้ามีไม้14 เซนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบรูไว้นะครับผม เพื่อใช้ในการขันน็อตนะ2รูนะเพื่อลูกค้าต่อขึ้นมานะครับอยู่ข้างบนนะ พวกไอ้จันทันจะอยู่ข้างบนเครื่องไม้ข้างบนหมดเลยนะครับวันนี้ผมก็เลย ฝากอาเซไว้นะไม่รู้ว่าเขาจะใส่ไม่ใส่นะฮะเขาอาจจะใส่ข้างบนก็ได้แต่ว่าผมจะฝากไว้ตรงนี้นะ
Okay.
ครับเพราะว่า มันจะได้ระดับ กับเสาทั้งหมดเลยนะครับผมกับเสาตัวที่ต่อไม้ทั้งหมดแล้วก็ มันจะวิ่งอ้อมไปข้างหลังบ้านนะฮะวิ่งไปรัด ตัวต่อหลังบ้านอีกสเต็ปหนึ่งนะครับผม
Okay.
เรามาดูฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้จะเป็น เสาอีกชุดหนึ่งนะ ไม่เชิงอีกชุดหนึ่งหรอกแต่ว่าเป็นลักษณะบ่าอีกบ่าหนึ่งนะจะเป็นบ่าคือครับผม ต่อหลังบ้านทำไมมีบ่าคือนะตัวนี้จะเป็นต้นสุดท้ายนะต้นสุดท้าย นะครับลักษณะก็คือ มันจะมีจันทันนะฮะจันทันวิ่งลงมานะครับวิ่งลงมาจากไอตัว ข้างบ้านนะฮะวิ่งลงมาชนนะครับแล้วก็จะมี คือวิ่งลัดสองด้านด้านนี้ก็จะใช้เป็นตัวอาเส จะคือจะเปลี่ยนเป็นอาเสครับผมอาเสสองตัวนะฮะวิ่งชนกันนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผม เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวต้องทำการไปผสมปูนมาเทก่อนนะผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการหล่อนะครับ ก็ลืมบอกนะ <coughs> พิเศษมากนะครับ มีรูคาน3รูนะครับ3แนวเลยนะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่า ไม่แน่ใจว่าจะใส่รูคานระดับไหนนะฮะไม่รู้ว่าจะอยู่ที่60หรือ50ผมก็เลย เจาะไว้ให้หมดเลย ระดับนี้คือ40นะครับ40 50แล้วก็60นะฮะเป็นรูคาน3แนว3รูนะฮะ
Okay.
ก็เลือกใช้เอานะครับผมก็เจาะไปให้แล้วนะครับผมข้างล่างก็จะฝังขาไว้นะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยผมเหลือแต่ทำการปาดแต่งหน้าแล้วก็ มาแกะแบบตอน บ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะครับผมเดี๋ยวติดตามดูนะครับผมเดี๋ยวให้มันแห้งสักพักแล้วก็มาปาดแล้วก็ ช่วงบ่ายนะฮะบ่าย3บ่าย4โมงเราจะมาแกะแบบ ให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับผม ก็เช้าเลยนะพี่น้องนะ เอาเมื่อวานติดธุระนะครับ ติดธุระไปส่งของก็เลยไม่ได้ทำการแกะให้ดูอ่ะตอนนี้ก็มาแกะแล้วนะครับผม นี่ครับรูคานของเรานะครับผม รูคานที่เราฝากไว้นะครับ นี่ครับแกะออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวจะทำการยกแบบออกแล้วก็มา พาทุกท่านมาดูแบบ ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นบากต่อไม้นี่เป็นบากโฟมที่เรา ทำการบากไว้ตอนนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเอายกแบบออกแล้วก็มาแกะให้ดูอีกละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับหลังที่จากที่ทำการยกแบบออกนะครับผมก็ ประกอบใหม่เลยนะครับผมประกอบแบบตัวใหม่เลยเข้านะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะพี่น้องนะเป็นเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งที่ลูกค้าสั่งนะจะสั่งความยาวเท่ากันก็คือ4 เมตรนะครับผม แต่จะใช้เหล็กตัว ข้ออ้อยครับผม DB12 SD 30นะครับผมตัวนี้จะเป็นบาก จันทันกับอาเซ2บากนะครับผมข้างล่างจะไม่มีบากไอตัวคือครับแต่ตัวนี้นะอีกเจ้าหนึ่งนะจะเป็นลักษณะ บากอาเซจันทันนะครับแล้วก็มีคือข้างล่างนะครับผมจะเป็นบายาวหากันเลยนะครับ ก็ตัวนี้ใช้เหล็ก3หุ่นครับผมตัวนี้จะเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับผมก็ต่างคนต่างสั่งครับผมแล้วแต่ความชอบนะฮะ
Okay.
ชอบเหล็กขนาดไหนชอบความแข็งแรงขนาดไหน หรืออยากจะ save cost ก็สามารถทำได้นะ ก็ลองพิจารณาดูครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้มาดูครับ ตัวนี้ลูกค้าจะไปต่อข้างตัวนี้จะเป็นต้นหลังสุดฮะต้นมุมเลยนะครับผม ต้นมุมนะมันจะเป็นลักษณะ มันจะมีเสา4 เมตรทั้งหมดเนี่ย อีก3ต้น นะฮะวิ่งจะเสจะวิ่งผ่านทั้ง3ต้นนะครับ3ต้นตั้งขึ้นแล้วก็มีจันทันวิ่งพาดลงมานะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะวิ่งคือวิ่งตัดเข้าไปนะครับผมตัดเข้าไปเป็นต้นมุมนะ
Okay.
นี่ก็ทำให้ลูกค้านะครับผม ส่วนตัวนี้นะเดี๋ยวมาดู ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของบ่าผ่าครึ่งนะผ่าครึ่งเสานะเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นการผ่าครึ่งเสาบากทั้งหมด 25 เซนนะฮะจาก บากบนลงมาหาล่างนะครับผม 25 เซนเพื่อให้ลูกค้าต่อไม้ฮะเจาะน็อตไว้อยู่ที่2รูนะครับผมน็อตขนาด4หุนครับผม4หุน น็อตเสา4หุนใส่ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบาก เสครับเพราะที่ผมฝากไว้นะว่าลูกค้าจะไป ทำเป็นบ้านโมเดิร์นก็คือลักษณะของอเสจะวิ่งผ่านทั้งหมดนะครับ5ต้นนะ วิ่งผ่านทั้งหมดแล้วก็ ข้างบนนี้ก็จะไปต่อไม้ขึ้นไปนะจะไปใส่จันทันอยู่ข้างบนนะ
Okay.
จันทันอยู่ข้างบนนะครับก็ แล้วแต่ช่างเขาจะออกแบบนะ บ่าไม้ผมทำให้ได้หมดขอแค่บอกนะครับ ตัวนี้ครับผมบ่าที่ลูกค้าสั่งนะเป็นบ่า14 เซนนะน้องนะ14 เซนนะเพราะว่า เครื่องไม้ของลูกค้าจะเป็น15ลูกค้าบอกว่าเขาจะทำการ ใส่ไม้ออกอีกนะครับผมเพื่อให้มีความสวยงามนะฮะก็บากไว้ครับ14ครับผม ก็เผื่อไว้ครับครึ่งเซนเผื่อขยับนะเป็น14 เซนครึ่งนะฮะเวลาบากไม้นะครับผม เวลาบากไม้เราต้องบากเผื่อไว้นะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ ก็ สองเจ้านะก็จะสั่งไม่เหมือนกันนะ ในงานกำลังเข้ามานะครับผมเพราะว่าช่วง ใกล้ออกพรรษานะครับผมช่างงานกำลังเข้าเพราะว่าลูกค้ากำลังสั่งเพราะว่าออกพรรษาปุ๊บเขาก็จะทำบ้านกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ ก็ส่วนมากเขาจะไม่ยกบ้านในช่วงเข้าพรรษานะฮะอยู่ในระหว่างพรรษาเนี่ยเขาจะไม่มีการทำบ้านแต่ต่อเติมได้นะฮะต่อเติมเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็วันพระก็เขาจะไม่ทำการทำงานนะฮะไม่ทำงานไม่ทำเสียงดังนะฮะ เพราะว่ามันจะเข้าประเพณีครับเขาถือครับแถวภาคอีสานเรานะครับ ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ใครที่สนใจนะฮะ หรือสงสัยก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจในงานแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็ไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ